เอ่อ data driven business ผมมองว่าแต่ก่อนธุรกิจอ่ะมันไม่ได้อยู่บนข้อมูลครับมันอยู่บนประสบการณ์ซะเป็นส่วนใหญ่ในมุมของผมเนี่ยประสบการณ์เนี่ยดีครับทำให้เราตัดสินใจได้รวดเร็วอย่างคล่องตัวมากใช้ประสบการณ์ของเจ้าของเป็นหลักมันมีข้อเสียอยู่แค่เราไม่สามารถถ่ายทอดประสบการณ์ของเราให้กับคนรุ่นต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพถ้าเราเปลี่ยนการตัดสินใจจากระบบประสบการณ์นะครับเป็นระบบข้อมูลมันทำให้เฮ้ยเออว่ะเราลืมคิดมุมนี้ว่ะเฮ้ยเราลืมคิดมุมนั้นมันเคยมีประโยคนึงที่เขาบอกว่าถ้าเราขยี้ข้อมูลมันมากพอมันจะบอกอะไรก็ได้
อืม อือฮึ
นักการที่ผมใช้คำว่า data driven marketing is a mindset อ่ะก็คือว่า
อืม
เรามักจะกระโดดไปถามว่าเราจะใช้เทคโนโลยีของใครนะโดยไม่เข้าใจว่าเราจะหาเทคโนโลยีแบบไหนที่เหมาะกับเรามา
ค่ะ
เพราะถ้าเราไม่รู้ว่าเราอยู่จุดไหนใน curve เนี้ยเราก็จะไม่รู้เด็ดขาดว่าเราจะใช้เทคโนโลยีอะไรมาเพื่อตอบโจทย์ ต้องรู้เขารู้เรารู้ว่าเราอยู่ตรงไหน ถ้าเราจะไปจุดนั้นน่ะเราต้องทำอะไรก่อน อะไรคือหัวใจสำคัญ
อือฮึ
เราต้องเก็บ Data อะไรบ้าง ธุรกิจอย่างเราเอา Data ไปใช้ทำอะไรได้บ้าง อันนี้มันเป็นมันเป็นเรื่องของ mindset ล้วนๆเลยไม่ใช่เรื่องของเทคโนโลยีเลยครับ
จริงๆข้อมูลในทุกธุรกิจมีอยู่แล้วง่ายๆข้อมูลเนี่ยมันก็คืออยู่ในรายงานนั่นแหละ
อา
รายงานยอดขายรายงานคนเข้าร้านรายงานพนักงานเช็คอินเช็คเอาท์ยอดขายต้นทุน
อืม ๆ
พวกนี้เป็นข้อมูลหมดเลยครับประเด็นก็คือเราทำบัญชีเพียงแค่ส่งสรรพากรหรือเปล่าเราเห็นอะไรลึกกว่าอะไรในนั้นหรือเปล่าเราเห็นต้นทุนที่แท้จริงของเราหรือเปล่าลองไปนั่งฟังลูกน้องสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนึงให้เขาเล่าถึงหน้างานเขาฟังที่จะรู้ข้อมูลอีกเยอะมากเกี่ยวกับลูกค้าเกี่ยวกับตลาดเกี่ยวกับความยุ่งยากเกี่ยวกับเรื่องปัญหาภายในเกี่ยวกับทุกอย่างเลยแต่เพียงแค่หลายๆ
อืม
อือฮึ
ครั้งอ่ะผู้บริหารไม่ได้มองตัวนั้นผู้บริหารเนี่ยมองแค่กำไรกับกระแสเงินสดที่มีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยกลับไปที่
อืมๆ
mindset ตั้งแต่แรกเลยแล้วมันค่อยกลับมาเรื่อง marketing ทีหลังเลยครับว่าทำยังไงลูกค้าถึงจะเข้าร้านมากขึ้นทำยังไงคนถึงจะเข้าเว็บไซต์ทำยังไงเซลล์ถึงจะไป attract ลูกค้าได้มากขึ้นคราวนี้ทฤษฎีต่างๆมันก็ค่อยมาปรับเพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทที่อ้างอิงอยู่บนรายงานและตัดสินใจอยู่จากข้อมูลที่มาจากรายงานจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนเนี่ยอันนี้คือจุดเริ่มต้นของ data driven business ที่ดี
มันมีหนังสือเล่มหนึ่งชื่อหนังสือว่า Platform Business อันหนึ่งที่ที่เขาพูดเรื่อง Data ดีมากๆ ก็คือว่า
อืม
ในอดีตเนี่ยผู้บริหารองค์กรต่างๆ มักจะมอง Data เป็นเครื่องมือสำหรับการทำ process เพื่อดูว่าตรงไหนมันเป็นยังไงขาดตกบกพร่องยังไง เขาคิดแบบโรงงานอุตสาหกรรม แต่ว่านักการตลาดยุคใหม่อย่างคุณก้าอย่างเงี้ยเขาไม่ได้มอง Data เป็น process ครับเขามอง Data เป็น asset เป็นทรัพย์สิน
อืม
เอาอย่างง่ายๆครับอย่างเช่นช่วงโควิดเนี่ยสินค้าอะไรขายดีโอเคเจลแอลกอฮอล์อะไรพวกเนี้ยมันไม่น่าแปลกใจวันหนึ่งเราสามารถอ่านข้อความได้ประมาณเจ็ดร้อยข้อความต่อแปดชั่วโมงอันนี้คือจาก
อืม
stat ภายในองค์กรเราก็เลยรู้ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยวันวันหนึ่งเราอาจจะเห็นข้อความอยู่ประมาณพันข้อความจากทั้งหมดในประเทศนี้มียี่สิบล้าน เราเห็นส่วนน้อยครับเราไม่ได้เห็นส่วนมากแต่เราเผอิญว่าเอาไอ้ส่วนน้อยนั่นน่ะไปตัดสินคนทั้งประเทศ ว่าถ้าเราอยากได้คนทั้งประเทศน่าจะอยากได้เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งอันที่เราน่าตกใจก็คือ
อืม
ต้นไม้ขายดีครับเพราะว่าอ๋อคนในเมืองส่วนใหญ่อ่ะเขาอยู่คอนโดครับแล้ววันหนึ่งอ่ะที่เขาจะต้องเปลี่ยนที่นอนอ่ะเป็นที่ทำงานด้วยอ่ะเขาต้องหาธรรมชาติร่างกายมันต้องการธรรมชาติเพราะเพราะร่างกายมันปวดตาครับคราวนี้จาก
กันความสดชื่น เออ
social listening สิ่งที่เราช่วยได้เยอะมากๆก็คือการไปฟัง pain ของผู้บริโภคนักการตลาดที่ดีผู้ประกอบการที่ดีจะมองเห็นความต้องการของตลาดกลายเป็นจุดพลิกผันธุรกิจเสมอเพราะฉะนั้นเนี่ย social listening หลักๆแล้วไม่ได้บอกหรอกครับว่าพี่จะขายอะไรแต่ไปบอกว่าคนทั้งประเทศเขา pain อะไรกันอยู่
ผมว่า เอ ไอ มันทำหน้าที่ช่วยเรานะครับ แต่มันเป็นเรื่องของมนุษย์ที่จะเลือกที่จะเชื่อ เอ ไอ หรือเปล่า หรือทำตาม เอ ไอ หรือเปล่า แต่จริงๆแล้ว Data ก็ยังทำอย่างอื่นได้เยอะอีกตัวอย่างหนึ่งคือการทำ
อืม
personalized message เว็บของธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ย เราสี่คนเข้าไปในเว็บไซต์เนี่ย เราจะเห็นหน้าตาไม่เหมือนกัน Product ที่เรานำเสนอให้ลูกค้าก็จะแตกต่างกันนะ ตามประวัติการใช้งานเว็บ
อา
ไปถึงขั้นที่เราเรียกว่า prediction ว่าถ้าเกิดเราเคยใช้บริการตัวนี้แล้วนะครับ ก็ควรจะสนใจใช้บริการตัวนี้เป็น product recommendation เหมือน Netflix หรือ Spotify ซึ่งเดี๋ยวนี้การทำ product recommendation มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ซับซ้อนอีกต่อไป มันก็มี solution ที่สามารถ plug in นะครับ อย่าง Recombee อย่างเงี้ยนะ สามารถ plug in เข้ากับเว็บไซต์หรือว่าตัว digital platform ของเราเองได้ ถ้าในยุค ad เนี่ยเราจะเรียกว่า attention is king แล้วกัน เพราะเราต้องการ attention กันแย่งความสนใจของคนกัน เพราะมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราก็คิดว่าเราต้องการ content is king เพราะว่า content คือทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ปรากฏว่าในโลกยุคปัจจุบันเนี่ย content มันมากมายมหาศาล เรากำลังสู้กับอัลกอริทึม เรียนรู้ว่า Data เนี่ยมันคืออะไรนะครับ เราเอา Data เนี่ยทำอะไรก็ได้เพื่อให้เขามีประสบการณ์ที่ดีขึ้น Data ไม่ได้ fool you หรอกครับ เพียงแต่ว่าทุกๆครั้งเราจะมี
อือ ๆ
Data ใหม่ เราจะมีข้อมูลใหม่ และตัวลูกค้าเองอ่ะก็เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา เพียงแต่การเปลี่ยนแปลงของลูกค้าที่มันเกิดขึ้นเนี้ย เรา track การเปลี่ยนแปลงเขาได้หรือเปล่า หรือเรายังจะเอา Data เก่าของเขามาทำงาน